อยากซื้อที่จุดนี้ไหมคะ ซื้อแล้วราคาขึ้นเลย วันนี้ลามิก็จะมาแชร์1วิธีที่ช่วยเราซื้อหุ้นในราคาที่จุดต่ำเป็นปลายทางของ wave ที่ 2 ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้น วิธีนี้ทั้งง่ายและช่วยเราทำกำไรได้จริง สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง Profit Pioneer US Stock ช่องนี้ก็จะมีอาจารย์ 4 คนนะคะ มาแชร์เนื้อหาดีๆ ฝากไว้ให้กับนักลงทุนทุกท่าน ถ้าหากว่าท่านไหนเข้ามาช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ไปด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกลยุทธ์ของรายใหญ่ก่อนค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่คือเป็นหุ้นอยู่ในช่วงที่แนวโน้มขาลง แนวโน้มขาลงก็คือว่าจุดสูงกับจุดสูงนี่คือทำแนวรอ ส่วนจุดต่ำตรงนี้ก็ทำแนวรอ ในกลยุทธ์ของรายใหญ่ก็คือว่าตอนที่แนวโน้มขาลงนะคะ โอเค ในปลายทางของแนวโน้มขาลง รายใหญ่ก็จะเข้ามาเก็บของ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการ take เขย่าล่าราคาเขย่าล่าราคาแล้วก็มาปล่อยของอีกทีนึงเนาะอ่ะแล้วในของจุดนี้ จุดนี้ก็คือว่าเป็นจุดที่รายใหญ่ ก็คือมีราคาที่มีการทะลุเส้น trend line ในของจุดนี้ ทะลุเส้น trend line นะคะ ตามปกติก็คือว่านี่คือเป็นสัญญาณซื้อ หลังจากนั้นนะคะ ราคาไปต่อมีการ pull back จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เรามาซื้อนะคะ จุดนี้ก็คือ pull back กลับมาสัญญาณซื้อ แล้วคำถามคือเรารู้ได้ยังไงว่าจุดนี้คือเป็นสัญญาณซื้อ แล้วจริงๆแล้วนะคะ จุดนี้ก็คือว่ารายใหญ่ที่เขาเขย่าหุ้นเสร็จ แล้วจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่กำลังจะขึ้น หรือถ้าหากว่าเราได้เรียน e-level นั่นก็คือว่า 1 2 3 แล้วสำหรับจุดนี้นะคะก็คือเป็นปลายทางของ wave ที่ 2 เป็นต้นทางของ wave ที่ 3 แล้วจุดนี้งั้นเราจะหาได้ยังไงอ่ะในวันนี้ลามิก็จะมาแชร์วิธีว่าเราจะหาเจอจุดนี้ได้ยังไง งั้นเรามาดูรายละเอียดกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูภาพนี้กันก่อนนะคะ ภาพนี้นะคะ เอาหลักการของเมื่อกี้ ก่อนอื่นเราต้องหาเจอเส้น trend line ก่อน เส้น trend line นะคะ อันนั้นเป็นแนวโน้มขาลง งั้นเราก็จะเลือกจุดสูงกับจุดสูงนะคะ ที่ชัดเจน แล้วเราก็จะมาตีเส้น นั่นก็คือใต้จุดนี้ อ่ะเราไม่เลือกจุดนี้กับจุดนี้ไปด้วย เลยนี่คือเป็นเส้น trend line เป็นหุ้นที่เป็นเส้น trend line เป็นขาลง หลังจากนั้นนะคะ ราคามีการ rebound และ rebound มาอย่างแรงด้วย ราคาได้มีการทะลุ ทะลุอะไรคะ ทะลุเส้นแนวโน้มก็คือจุดนี้ หลังจากนั้นนะคะ ราคามีการ ไปอีกก็คือรายใหญ่เขามา test ราคา และช่วงนี้รายใหญ่เขย่าหุ้นเขย่าหุ้นเสร็จแล้วราคาก็จะขึ้นไปต่อ งั้นเราที่สนใจนั่นก็คือซื้อที่จุดนี้ถูกไหมคะอ่ะและจุดนี้เราหาได้ยังไง หาได้ยังไง งั้นพี่ๆเรามาดูกันเลยค่ะ ตอนที่หุ้นเขาขึ้นลง ที่เขาขึ้นได้เยอะ หรือว่าลงจริงๆแล้วงั้นเราก็ต้องมาศึกษาพลังงานถูกไหมคะ พลังงาน แล้วฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ช่วยเราดูพลังงาน ดูแรงซื้อแรงขายอย่างชัดเจนนั่นก็คือฟังก์ชันหนึ่งที่เราช่วงนี้ที่คุยบ่อย นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า OBV OBV ก็คือย่อมาจาก On Balance Volume เป็น indicator technical ที่บอก Momentum ซึ่งเป็นความเกี่ยวข้องของปริมาณการซื้อขายและการเปลี่ยนแปลงของราคา อันนั้นพี่ๆยังจำได้เนาะทฤษฎีนะคะของเขาก็คือเชื่อว่า volume นำราคา volume เป็นเหตุราคาเป็นผลรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูภาพพี่ๆจะได้เห็นภาพมากขึ้น โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้นะคะเรามาดูกัน ก็คือเป็นที่เมื่อกี้เนาะตามขั้นตอนนะคะ เอาจุดสูงกับจุดสูงเรามาตีเส้น แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า volume เป็นเหตุ volume นำราคา มาดูกัน ก็คือว่าช่วงนี้เป็นจุดที่ราคามีการเบรกเส้น trend line ก็คือจุดนี้ แต่เรามาดูกันนะคะ ข้างล่างของ เส้น OBV มีการตัดขึ้น เส้น OBV ตัดขึ้น ค่าเฉลี่ยก็คือ AOBV เขาก่อนใช่ไหม ตัดขึ้นก่อน หลังจากนั้นนะคะ ราคาถึงจะไปเอาเส้น trend line เลยนี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเข้าใจว่า volume นำราคา volume เป็นเหตุ หลังจากนั้นราคาก็จะโชว์ออกมา เลยราคาเป็นผล เห็นภาพชัดเจนเนาะ โอเค แล้วที่บอกว่า เอ๊ะ เรารู้ได้ยังไงจุดนี้สามารถซื้อได้ สามารถใช้หลักการที่เราพูดถึงนั่นก็คือว่า ตอนที่รายใหญ่เขย่าหุ้น ราคาลดลง แต่ OBV นะคะ ขึ้นเลยก็คือว่าเกิด bullish divergence เตือนว่าเขย่าหุ้นจะเสร็จแล้วเนาะ จำได้นะคะ ที่เมื่อกี้เราบอกว่าช่วงนี้เป็นรายใหญ่ที่เขาทำเป็นไงบ้าง รายใหญ่เขาคือ test ราคา หลังจากนั้นก็คือเขย่าหุ้น เขย่าหุ้น เขย่าหุ้นเป็นไงบ้างคะ เนี่ยช่วงนี้เรามาดูทิศทาง ดูทิศทางของช่วงนี้นะคะ เป็นไงบ้าง เอ๊ะ อันนั้นเห็นไม่ชัดใช่ไหมอ่ะล้ำใหม่ ก็คือว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างดูทิศทางสิดูทิศทาง ลงถูกไหมคะเลยเขาเขย่าหุ้น บางคนอาจจะก็ตุนเขย่าออกไปละอย่างเช่นของช่วงนี้อะลงมาลงมาก็ตุนเขย่าออกไป นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีหุ้นเรามาดูกันจุดไหนเป็นสัญญาณซื้อ ก็คือว่าเราเห็นว่าทิศทางเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะช่วงนี้รายใหญ่เขาดูทิศทางสิดูทิศทางชี้ลงแต่ว่าเส้น OBV หรือว่าค่าเฉลี่ยก็คือ AOBV ของเขาเป็นไงบ้างช่วงนี้ จริงๆแล้วเห็นไหมคะช่วงนี้คือขึ้น อันนี้คือชี้ขึ้นเลยหลังจากนั้นนะคะช่วงนี้ อันนี้อาจจะไม่เห็นภาพชัดแล้วเอาใหม่เนี่ยช่วงนี้มีการไต่ขึ้นก็คือช่วงนี้เขย่าเขย่าแต่ว่า AOBV เป็นไงบ้างชี้ขึ้นเกิด bullish divergence แล้วช่วงนี้นะคะ OBV ไต่ขึ้นเส้นสีเหลืองก็คือ AOBV เลยจุดนี้นะคะ confirm นี่คือเป็นสัญญาณซื้อ เป็นสัญญาณซื้องั้นก็คือเป็นของช่วงนี้เลยราคาอยู่ในของแถวนี้ ถ้าหากว่าใครที่ดูเส้น trend line เป็นงั้นเราก็มาดูกันนะคะจุดต่ำกับจุดต่ำเป็นไงบ้างจริงๆแล้วนะคะเนี่ยจุดต่ำจุดต่ำนี่คือตีเส้น trend line ช่วงนี้เขาก็ได้มีการเจอเส้น trend line ไปด้วยเห็นไหมคะราคาเนี่ยช่วงนี้เป็นไงบ้าง ช่วงนี้โยกลงมาแล้วเจอเส้นแนวรับ เป็นแนวรับนี่คือเป็นตีเส้น trend line เนาะเขามีจุดที่3มา confirm แสดงว่าจุดนี้เส้นนี้โอเคหลังจากนั้นนะคะราคามาถึงแถวนี้เขาคือหยุดลงหยุดลงแล้วเป็นไงบ้างเราได้มีการเห็น OBV ไต่ขึ้น โอเคหยุดลงไปด้วยถ้าหากว่าเรายังไม่ชัวร์งั้นเราสามารถตีเส้นไปอย่างนี้กันก็ได้ค่ะเนี่ยจุดนี้ก็มีการไต่ขึ้นเลยยังไงต้อง confirm จุดนี้แล้ว เลยสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้ตั้งแต่แถวนี้แต่ถ้าหากว่าเอาชัวร์ก็คือทะลุขึ้นก็ได้มาแถวนี้ก็ยังโอเคหลังจากนั้นราคาก็ไปต่อเลยค่ะ โอเคเนาะเลยจุดนี้นะคะก็คือว่าช่วยเราซื้อที่ราคาค่อนข้างต่ำและซื้อแล้ว ก็คือขึ้นมีโอกาสสูงที่จะเป็น ใต้ wave 3ซื้อจุดที่เริ่มต้นของ wave 3หรือเรียกว่าเป็นปลายทางของ wave 2นะคะ โอเคเลยซื้อแล้วขึ้นอ่ะเรามาดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ นี่คือเป็นหุ้น Apple อ่ะอยู่ในของตลาด NASDAQ มาดูกันนะคะก่อนหน้านั้นเป็นไงบ้างก่อนหน้านั้นราคา High กับ High High กับ High เป็นไงบ้างนี่คือเรามาตีเส้น trend line หลังจากนั้นนะคะโวราคาทะลุเส้น trend line แต่ว่าที่บอกว่าราคาส่วนใหญ่ทะลุเส้น trend line แล้วนะคะอันนั้นคือตามแบบทฤษฎีตำราเนาะ อ่ะ ตามหนังสือ standard เป็นอย่างนี้ราคาขึ้นแล้วก็จะมีการ pull back แต่เรารู้ได้ยังไงจุดนี้คือเป็นจุดสัญญาณซื้อแถวนี้มาดูกันนั่นก็คือว่า นั่นก็คือว่าเป็นไงบ้างสำหรับของช่วงนี้พี่ๆถ้าหากว่าเคยได้เรียน คลาสของลามี่ก็จะรู้เนาะ การที่เราตีเส้น trend line แนวรับแนวต้านจริงๆแล้วสามารถเอาคู่กับคืออะไรคะ ฟังก์ชันที่เราเรียนได้เช่นกันอย่างเช่นของช่วงนี้ เป็นไงบ้างจุดนี้นะคะเห็นภาพไหมคะจุดนี้มีการทะลุ เลยก็คือเป็นเทคนิคที่บอกว่า ก่อนที่เขา break out เราเรียนรู้ไว้ก่อนเลยเราได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะเขา break out ในช่วงนี้แล้วนะ OBV ช่วงนี้ก็ break out แล้วแต่ราคาก็ break out เมื่อไหร่ราคาเขา break out ของแถวนี้เห็นไหมคะเลยก็จะช่วยเราซื้อที่ที่ราคาที่ต่ำเลยเอาที่เทคนิคนี้หรือว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะบางทีเขามีการเกิด divergence เหมือนเมื่อกี้ก็ได้ โอเคเนาะเลยเป็นกรณีอย่างนี้นะคะเห็นภาพไหมคะแล้วพี่ๆได้มีการเห็นว่าจุดต่ำสุดสำหรับของส่วนนี้จุดต่ำตรงนี้นะคะจุดต่ำเป็นไงบ้างเอ๊ะตีเส้นอ่ะจุดต่ำตรงนี้มีการยกขึ้นไปด้วยเนี่ยมาถึงจุดนี้เรามาตีให้ยาวนิดนึงเห็นไหมคะจุดนี้ก็จะเจอแนวรับจุดนี้ก็คือ อยู่ในเส้น trend line ไปด้วยแล้วเส้น OBV ก็จะมีการ break out แนวต้าน หนึ่งแนวต้านตรงนี้ก็คือเจอแนวรับเด้งขึ้น double confirm นะคะเลยทำให้เราซื้อราคาแถวนี้ได้ แต่ถ้าเรารู้เทคนิคนี้ได้ราคานี้ถ้าเราไม่รู้โลราคา break out งั้นเราก็ได้ราคาแถวนี้ต้นทุนอาจจะสูงกว่า เลยเราได้เรียน OBV นะคะจะช่วยสามารถช่วยเราซื้อที่ราคาที่ต่ำมั่นใจมากยิ่งขึ้นก่อนที่ราคา break out ไปด้วยหลังจากที่เราซื้อได้ราคาจุดนี้แล้วนะคะราคาเป็นไงบ้างขึ้นไปเลยนะคะ โอเคเลยอันนี้ก็คือว่าเราได้เทคนิคช่วยเราซื้อที่จุดนี้ก่อนที่ราคาจะไปขึ้นแรงหรือเรียกว่าล่าราคาโอเคนะคะอันนี้คือเป็นหุ้น Apple ตัวอย่างในช่วงเวลา ที่โชว์อยู่นะคะ โอเค แล้วพี่ๆเลยนี่คือเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้นะคะก็คือว่าเป็นเราเข้าใจกลยุทธ์ของรายใหญ่เราก็จะใช้ OBV มาช่วยเราตัดสินใจซื้อขายกันนะคะถ้าหากว่าพี่ๆชอบเนื้อหาของวันนี้ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรหรือเรียกว่าพี่ๆเข้าใจเนื้อหาของวันนี้บ้างหรือยังมีความคิดอะไรสำหรับเนื้อหาของวันนี้หรือว่ามีไอเดียมาเสนอพี่ๆก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพิมพ์เข้ามาเยอะๆได้เลยค่ะแล้วถ้าหากว่าชอบคลิปของวันนี้ก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งไปด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ